ธานี
มาดูข้อมูลโหส่วนสูงต่างกัน14เซนติเมตรครับ165กับ170
โอ้โหยาวจริงๆครับจาริวบาน หรือว่าบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับครับตอนนี้ก็ อีกหนึ่งฐานะก็เป็นเขยคนไทยไปแล้วนะครับจาริวบานครับ แต่งงานตั้งรกรากอยู่ที่เมืองไทยแล้วครับ
อยู่เมืองไทยต่อยเมืองไทยครับจนได้ภรรยาเป็นชาวไทยเลยครับ
แหมมีโยกหลอกล่อครับหนุ่มเทศกิจครับ
อุ้ยโดนซ้ายของจาริวบานจิ้มครับ โอ้ยาวกว่าเห็นชัดนะครับจาริวบาน
มีโยกมีหลอกมีล่อครับหนุ่มเทศกิจวันนี้ไม่กลัวครับแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของช่วงชกส่วนสูง
อาวุธได้หนักอยู่แล้วนะครับหนุ่มเทศกิจครับต่อยหลับนับน็อกมาเยอะครับแต่จะต่อยโดนจาริวบานหรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องครับ
โอ้จะเข้าหายังไงครับหนุ่มเทศกิจครับ
โอ้เตะโดนกระจับครับ กรรมการบอกไม่เป็นไรครับ ขอโทษขอโพยกันครับ
ขยับรอครับโอ้โหขว้างหมัดขวามา 1-2 ครับจาริวบานครับแข้งซ้ายตาม โอ้หน้าตาทะมึงทึงเลยครับ
สายนำดีครับจาริวบาน
หัวซ้าย แม่แข่งยาวนี่ก็ถือว่าได้ใช้ไปกว่าครึ่งเลยครับจาริวบานครับ
และอีกอย่างอาวุธเด็ดของแกก็คือเข่านะครับจาริวบานครับ โอ้โดนซ้ายครับหนุ่มเทศกิจอ้าว
พยายามจะเล่นงานลำตัวครับกอดไว้ก่อน
โอ้ยาวจริงๆครับจาริวบานครับ
ถ้าคบกันแล้วโอ้โหใหญ่เล็กเห็นกันชัดเลยครับขวางหมัดขวามา
โอ้ย วงในครับตีได้ไหมจาริวบานหนุ่มเทศกิจก็ตั้งกันไว้ได้ครับ
ขยับหลอกครับโอ้โห เป็นวิชาลิงลมเลยครับ
สับล่างครับหนุ่มเทศกิจ โอ้ยโดนหมัดโอ้ยมีอาการ
โอ้ย
โอ้ต้องกอดครับ
โอ้โหเจอลำตัวไปมีเสียววูบวาบครับ
โอ้หน้าตามึงทึงเลยครับบัวเขียวหรือว่าจาริวบาน
โอ้โหมีซ้ายนำครับจาริวบานครับกว้างขวามาครับหนุ่มเทศกิจ แต่มันยังโดนไม่จังเท่าไหร่ วันนี้เชียร์กันมันๆครับพรุ่งนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์
ขยับครับ หัวแข้งหลุดไปครับหนุ่มเทศกิจ หมัด1 2 3ตามแม่ก็ดีครับชุดนี้ครับหนุ่มเทศกิจเห็นครับ
ต่อสายความรวดเร็วเลยครับหนุ่มเทศกิจครับ
จาริวบานยังไงครับ โอ้ยแข้งซ้าย
โอ้โหต้องฝ่าวงแข้งเข้าไปนะครับกว่าจะได้แต่ละที เหนื่อยครับ จาริวบานขยับหลอกหวดซ้ายไป แม่หนุ่มเทศกิจนี่ก็ดูแล้วระวังตัวเต็มที่นะครับเอาจิ้มประตูได้ครับลูกนี้ได้ละกอดโอ้โหแต่ว่าจาริวบานไม่ยอมเอายังไงครับ โอ้กว่าจะได้แต่ละทีนี่น้ำลายเหนียวคอครับหนุ่มเทศกิจ มันก็เกี่ยวกับเรื่องช่วงชกนี่แหละครับ เดินเข้าไปโอ้โห
โอ้ย
ตี แม่แต่ว่าใจสู้จริงๆครับ หนุ่มเทศกิจมีหลอกล่อครับ เอาโดนขวาเต็มๆหน้า
โอ้ชักจะเริ่มเห็นชัดแล้วความใหญ่ของจาริวบานครับรัดต
โอ้โห
ี
เต็มหลังเลยครับ
โอ้หายใจยาวครับหนุ่มเทศกิจ วงในรัดไล่แขน โอ้ถือว่าใจเนี่ยหนุ่มเทศกิจสู้แน่ครับโอ้แต่ โอ้ดูจะช้ากว่าจาริวบานหน่อยครับ
และยิ่งมากยกนี้ดูแล้วโอ้โหยิ่งแข็งแรงขึ้นเลยครับจาริวบาน เข่ามาอีกแล้วครับ แข้งซ้ายไปอีกโอ้โห
อ้าวมีตัดลำตัวสู้ครับหนุ่มเทศกิจ จะเหวี่ยงครับแม่
กว่าจะได้แต่ละทีนี่รอนานนานครับหนุ่มเทศกิจ
โอ้
หมัดขวายังไม่โดนครับเจอเข่าจาริวบาน แข้งขวาได้ครับจาริวบานเอาคืนด้วยศอก ป้ายหน้าตี
ค้ำโอ้ค้ำแล้วเสียบครับจาริวบาน โอ้ดูป้ายหน้าครับ โอ้หนุ่มเทศกิจ โอ้ยกนี้นี่ เก็บกวาดไม่หมดเลยถอยแล้วล่ะครับบวก โอ้โห
โอ้โห
ยกตัวลอยเลยครับ โอ้แข็งแรงจริงครับจาริวบาน อ้าวยังมีซ้ายอยู่ครับหนุ่มเทศกิจ
แต่ทีมงานก็บอกให้เดินนะครับจาริวบานครับ ยังโบกให้เดินอยู่
โอ้แข้งซ้ายหน้าแกนี่ดีมากครับดีดได้เร็วแล้วก็คมครับจาริวบาน หนุ่มเทศกิจนี่เล็งอยู่ครับจะเอาตรงไหนดีครับ
เล็งแล้วต้องออกครับโอ้จาริวบานออกก่อนครับแข้งซ้าย
จะต่อยซ้ายก็ไม่ทันติดบล็อกอีกครับ
เร็วกว่าเลยครับจาริวบานครับ ไฟเตอร์ครับเอาหน่อยโอ้โหไฟเตอร์เตะซะสูงเลยครับ ดูแล้ววันนี้เข้าไม่ติดจริงๆครับหนุ่มเทศกิจครับ
ก็ต้องยอมรับครับว่าจาริวบานนี่อาศัยความได้เปรียบในเรื่องสรีระครับ โอ้หนุ่มเทศกิจวันนี้โอ้โหกระเด็นกระดอนเลยครับ ปกตินี่ไล่เก็บเขาได้ครับโอ้โห
โอ้โห
ถ้าโดนนี่คอขาดแน่
โจลมมืดวาด ก็เห็นใจเลยครับวันนี้หนุ่มเทศกิจครับมันเสียเปรียบทุกประตูรูช่องเลยครับ แต่ก็ยังพยายามอยู่
แต่อย่างว่าครับนวมเล็กๆแบบ hardcore นี่ถ้าเผลอไผลนี่จาริวบานก็จาริวบานเถอะครับโดนได้ครับ ขอโฟกัสจ่าๆหน่อยครับหนุ่มเทศกิจครับ อย่ากาดตกนะครับจาริวบาน
จะออกซ้ายยังไม่ออกครับจาริวบานโอ้โหโหย ออกทีนี่แบบหนักแน่นมีศอกครับศอกซ้ายงัดไป ก็ยังวันนี้ขาดขาดเกินเกินเลยครับหนุ่มเทศกิจมันยังไม่ได้โฟกัสเลยครับ
เนี่ยครับเล็งอยู่ครับ ถีบเขาแต่เสียหลักเองอีกครับ
โอ้โหห่างครับลูกเตะ
อ่ะ อุ้ย ต้องระวังหมัดของโบจาริบานเหมือนกันครับหนุ่มเทศกิจ
ก็ดูแล้วไม่ค่อยอยากปะทะเท่าไหร่เลยครับหนุ่มเทศกิจ อาศัยจังหวะอาศัยอยู่วงนอกครับโอ้โห ไม่ใช่เซปักตะกร้อนะครับแกจะกระโดดฟาดเลยครับลูกนี้
โอ้ดูหน้าตาจาริวบานครับโอ้โห โอ้หน้าตาแกทะมึงทึงเข้ามาเลยครับ
โอ้โหแข่งซ้าย
อุ้ยแข้งซ้ายหน้าแกเนี่ยดีดหนักแรงครับ จาริวบานครับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับครับหนุ่มอเมริกันครับโอ้โหเอาชนะคะแนนไปได้ครับวันนี้โอ้ถือว่าอาศัยความใหญ่ได้เป็นประโยชน์ครับเอาชนะแบบสุดมันนะครับ